ใครที่แบบว่าเอ่อออกกำลังกายแล้วนะ สารอาหารต้องครบนะคะ เก๋จะแนะนำให้ถ้าใครยังไม่รู้ว่าจะกินสารอาหารแบบไหนยังไงนะคะ เก๋แนะนำนะคะ กินตัวโปรตีนเชคเหมือนเก๋ก็ได้นะคะ ง่ายมากสะดวกมาก ชงแค่หนึ่งนาที ร่างกายก็ได้สารอาหารที่ครบถ้วนแล้วนะคะ ตัวนี้คือโปรตีนสูง ไขมันไม่มีนะคะ แคลอรี่ต่ำด้วยนะคะ เก๋ก็จะทานเนี่ยทั้งก่อนออกกำลังกายแล้วก็หลังออกกำลังกายเสมอเลยนะคะ ก่อนออกกำลังกายทานเพราะว่ากลัวไม่มีแรงออกกำลังกายเนาะ ส่วนหลังออกกำลังกายก็จะทานเพื่อให้โปรตีนเนี่ยเข้าไปซ่อมแซมกล้ามเนื้อส่วนที่สึกหรอนะคะ เพราะฉะนั้นใครที่ไม่รู้จะกินอะไรอย่าอดนะคะ ให้เอ่ออาจจะหาแบบนี้ของเก๋ก็ได้นะคะ ทักมานะคะว่าสนใจตัวโปรตีนเชคนะ ชงง่ายอร่อยด้วยแล้วก็สะดวกมากๆนะคะ สนใจโปรตีนเชคก็พิมพ์มาเนาะ แล้วก็ถ้าเกิดสมมุติใครที่แบบว่า ยังไม่มีงบนะคะที่จะมาทานผลิตภัณฑ์ก็ไม่มีปัญหานะคะ เก๋มีคอร์สตาชั่งนะคะ แค่ สี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นนะคะ คอร์สนี้จะได้อะไรบ้างก็คือหนึ่งเลยได้ตาชั่งอัจฉริยะนะคะ ตาชั่งอัจฉริยะจะไว้เอาไว้วัดค่าโปรตีนในร่างกายด้วยนะคะ ว่าตอนนี้ร่างกายมีโปรตีนถึงหรือยังนะคะ วัดค่าไขมันค่ากล้ามเนื้อในร่างกายนะคะ ว่ามีเท่าไหร่แล้วเนาะ แล้วก็ยังได้เรื่องของตารางอาหารตารางออกกำลังกายไปนะคะคอร์สเนี้ยราคาแค่ สี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นนะคะ ถูกมากๆเลยนะ เก๋ดูแลให้ด้วย สิบสี่ วันนะคะ ใครสนใจคอร์สตาชั่งก็พิมพ์มาว่าสนใจคอร์สตาชั่งนะคะ ส่วนใครที่อยากจะกินตัวโปรตีนเชคด้วยก็พิมพ์มาว่าสนใจโปรตีนเชคละกันนะคะ